โคตรเด็กเฮียเลย
เรียบร้อยทาสแมวลูกประนาม
ฆาตกรรม ฆาตกรรมแมวเดี๋ยวแม่ร้อนแมวตายคามือเฮ้ยกดแล้ว
เอ้ยกดแล้ว
เอ้ย กดแล้วพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโฟกัสเว้ย
พี่พี่เอาโว้ยเอาโว้ยเฮียเอาโว้ย
ที่เต็มที่เต็มที่เต็มที่
ขนแม่เข้าปากเลยครับ
กินลงมันแค่ข้อนะน้อง
ไม่สน
ไม่ตดแต่ไม่ตดเหรอ
เฮ้ยเรามีฝาท่อนะ
ครับโอ้ม
ว่าว่าว่าควันควันให้หน่อยควันให้หน่อย
เติมไปก่อนพี่ โอ้โหดับ
ไม่ต้องยิงนะท่อกลางอะ
ไม่ยิงไม่ยิง
แต่เลือดสองตัวเจ็บหนึ่งดิวิทกัดเจ็บ
ไอ้เหลืองเหลืองเหลืองยิงผม
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ น่าจะบนกีท้ายมั้ง
กองหนึ่งกองหนึ่ง
เอปาด
เฮ้ยไม่กดดังปากกดดังปากกดดังปาก
เฮ้ย โกดังด้วยโกดังโกดังสู้หมดเลยสู้ทุกทางเลย
เออได้ปาดสู้ได้ปาดสู้
เอ่ออีมอีมเมื่อกี้อีมอีมตังไหนนะ
ตายบนท่อพี่ท่อแล้วเล่นบูที่ถ่าย
งั้นอีอีมรอบนี้อีมลงท่อกลางไว้พี่หน่อย
ได้พี่
พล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 ไปไปบวกเอกับแบงค์หน่อย
ครับ
มีโกดังนะมีโกดังมีโกดังมีโกดัง
อิมอิมอิมลงท่อกลางไว้นะไอ้อ้วนอ้วนอ้วนเดี๋ยวกูเล่นบนท่อเดี๋ยวกูเล่นเล่นโกดังให้
เออ ลองโดนแฮกนะเทน
เออ
มันไม่ยิงแฮกว่ะแต่ว่ามันยิงแบบไหนวะ
มันอยู่อยู่กี่ท้ายมั้ง
เราโดนโกดังยิงเด้อ
แต่เนี่ยตาย
สวยเพื่อน
เออพี่บอกหนึ่งต้องรีบ
ประกาศออกเฮ้ยโอ้โหโดนจากไหนไม่รู้เนี่ยเฮ้ยโดนลูกประกาศตัดออก
เลยกลาง
ตอนนี้ตายตาย
บวกบวกบวกหนึ่งเจนเจน
ไอ้เหี้ย
ผมวิ่งปืนให้บอลวิ่งปืนให้
เจนพี่เจนเจนเจน
รถเหลืองตัวนึงรถเหลือง
ยังปาระเบิดพี่ปาระเบิด
เออมาไป
ไอ้มีสโมกปิดหน้าเหลืองหน้าอะไรเปล่า
ผมถือปืนได้พี่ยัง
รถเหลืองเจ็บรถเหลืองเจ็บรถเหลืองรถเหลืองเตะรถเหลืองเจ็บรถเหลืองเจ็บ
เข้ามา
เล่นเอ็นหน่อยเล่นเอ็นหน่อย
ได้
ตัวหนึ่งพี่ยัง
ไอ้วนมาวนมา
ไป
ตายตัวเหลืองตัวท้ายอ่ะ
ไม่เจ็บเลยไล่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 
เออเออรออยู่รออยู่
ลุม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 อีทานตัวรถเหลือง
รอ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 ถ้าลุมรอรอรอ
แต่ตัวปิดให้เย็น ให้กูปล่อยปล่อย
ทำได้ทำได้
ปล่อยมึงเล่นบ้างหรือไง
ได้แล้ว
มันเจ็บไปแล้วกูยิงเพิ่มอีกอะกูยิงเพิ่มอีกกูยิงเพิ่มอีก
เบาเบาเบา
เออค่อยค่อยไปวางบี
เออวางเอให้วางเอให้วางเอให้
รถไฟกลาง
ไปไปไปรถไฟกลาง
วางเอเปิดพล แล้วไม่กลางพลใช่ปะ
เดี๋ยวผมพี่
คนโดนพี่แบงค์ต้องช่วยน้อง
วัดเลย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 
เล่นได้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 เล่นให้
แจ็ค
สวย
โอ้
ค่อยๆเล่นเหมือนเดิม
เอ็มลงช้าได้เอ็มแล้วเรายิงกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งตัดไว้
ได้ไปได้
เบรกเบรกจังหวะจังหวะหนึ่งอ่ะแล้วเรายิงกล่องหนึ่งเลย
ไอ้ไอ้ไม่ต้องไม่ต้องลงท่อกลางละอิมอิมอิมลงลิงลงลงใส่สีไกลกับพี่ไอ้อ้วนให้หน่อยเดี๋ยวกูเล่นได้บีให้
กล่องหนึ่งให้พ่อ
ไอ้พี่ผมไม่ได้ไปนะพี่เทน
เออเดี๋ยวพี่จัดการให้
กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งเอ็ม
ดูอยู่ดูอยู่
กล่องเปิมกล่องเปิมมันนึงกล่องเปิมมันนึง ได้บีชาร์จได้บีชาร์จได้บีโอเอชาร์จไปท่อกลาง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 
อีทานอีทาน
เขากลางเขากลางเขากลาง
ดูท่อกลางอยู่ดูท่อกลางอยู่
อีทานรถเหลืองอีทานรถเหลือง
ท่อกลางตาย
ตายตายเออ
ไปกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งตัดมาเอ็นลงหน่อยเอ็นลงหน่อยเพื่อนเอ็นลงหน่อย
ทาบีตัวนึง
ช่วยเรามาช่วยแล้วไหน
อีดาตัวหนึ่ง
ทาบีตัวนึงทาบีขึ้นบ้านทาบีขึ้นบ้านเรา
ดันเดน่าดันเดน่าดันเดน่าท่อกลางท่อกลางท่อกลาง
ไอ้ ท่อกลางมา ท่อกลางกับเอปะ
เราตาย
เท่ากลางอีธานวะ
น่าใช่มั้ง
ได้แบงค์ได้แล้ว
เมื่อกี้ท้ายแต่ท่อกลางครบแล้ว
ตายในตัวหนึ่ง
เออ
จะต้องมาลงกับกูอ่ะมึงอ่ะ เออเออได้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 
อีธานตัวหนึ่งพี่
เออ
ทำอะไรอี
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้วนพลพลเล่นหน้าบีพี่หน่อยมันมีกล่องเปิมนะ
สวย ไม่ได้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 
ไอเทนเทนเทนวนเลยเทนวนเลยเทนวนกับ
พล
เฮ้ยพี่
เออเดี๋ยวกูวนเดี๋ยวกูวนให้เดี๋ยวกูวนให้
ไม่เดี๋ยวเล่นหน้าบีไม่ทันพี่เพราะผมต้องรอผมต้อง
อ้วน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 
ฮะ
รออะไรเยอะ
อ้วนขอควันหน่อย
ผมรอทั้งควันผมรอทั้ง
เออเดี๋ยวควันให้ควันไหนควันไหนควันเหลืองหรืออะไร
ควัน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 ลานเอบีอ่ะเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมึงขอรถเหลืองรถเหลืองเราเราสู้รถเหลือง เดี๋ยวสู้ลานบีเลยนะอิม
ตัวเอล่าสุดเมื่อกี้ที่กูเห็นตรงกูมันไม่แพ้นะ
กองหนึ่งตัดไว้กองหนึ่งตัดไว้
ไอ้วนช่วยป่ะไอ้
กอง
ไม่
วนช่วยป่ะ
หนึ่งตัดไว้ไวมากกองหนึ่งไวมากหมดแล้วหมดแล้ว
วนไปเลย
กองหนึ่งมากองหนึ่งวนมา
กองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่ง
โกดังโกดังโกดัง
มันมันเล่นมาชาร์จสู้แล้วตอนนี้มันแก้เกมมากูว่าวนสู้ได้เว้ย
เว้ยต้องลงสู้
ได้มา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 
เล่นแบบที่กูบอกเลยว่าให้อิมรอเล่นจังหวะสองอ่ะ
ไม่ไม่นะกูว่ากูว่าเป็นไปได้วนวนได้ไหมเพราะว่าเอมันสองตัวนะเว้ยไม่ให้วนไป
มามามา
วนไม่ต้องวนพี่แบงค์ไม่ต้องวนไม่ต้องวนไม่ต้องวนเดี๋ยวผมช่วยเอแล้วให้อิมรอยิงรอยิงกล่องหนึ่งช้าให้เทนมาเล่น
เอเอ ไม่วนเหรอโอเคโอเคโอเคไม่วน ได้ได้ได้ ได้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 
บุกที่ท้ายอ่ะไอ้เทนเล่นลังบีอ่ะ เนี่ยเหมือนเดิมเลยเฮีย
กองหนึ่งออกแล้วบอก
อิมเล่นนี้
เดี๋ยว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 เฮ้ย
กองหนึ่งไม่ออกพี่
เฮ้ยพี่แล้วต้องสองต้องสองต้องสี่
เอตัว เอเอเอยิงเอเอเอยิงเอยิงเอยิง
คนเหลืองวนตายวนตายหนึ่ง
เออ
เอเอมาเอมา
เอชาร์จมาเอชาร์จมาเอชาร์จมา
บริการอิม
ไปอยู่
ตายตาย
ไปพี่เด่น
ใจเย็นใจเย็นสองสองพี่
เอน่าจะมีตัวหนึ่ง รถเหลืองรถเหลืองเอ็มช่วยช่วยเพื่อนหน่อย
รุ่นไหนอิม
รถเหลืองเอ็ม
รุ่นไหนครับอิม
แล้วเหลือเอ็ม
โอ้ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งไหวเฮ้ย
เราไปกลางมั้งเย็นเราไปกลาง
อีธานอีธาน
อะไรพี่
ฆ่าเอได้นะ
ไปในกลางเล่นไม่ได้พี่
เออบริการถ้ามึงจะเล่นมึงต้องระเบิดช่วยเว้ยมันจะข้ามได้
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ระเบิดให้มึงต้องเล่นเล่นเล่นจังหวะแรกเลยนะเล่นจังหวะ
ระเบิดให้แล้ว
ผมให้แล้วพี่แล้วผมเล่นไม่
แรกเลยนะ
เออ
เออจังหวะแรก
ได้เพราะ
มามามาตรการมามาตรการ
ผมอยู่ข้าง
วนมาวน
มามาตรการ
นอกเลยพี่เออ
มาวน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 มา
ผมลงไวเลยนะ
มันฟรีพี่
เออเอ็มเล่นเลย
เออ
ระเบิดให้แล้วสองลูกอ่ะ กองหนึ่งกองหนึ่งกองหนึ่งสองตัวแล้วไปกลางสองตัว
ลงเอมาลงเอมา
ตายอีกแล้วเฮียไม่เล่นเลย
กองหนึ่งตาย
ให้กูเข้าไปมากูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้ให้กูเข้ามาได้ให้รอนรอน
ก็ลองสีกลางมา
พี่ทำมาด้วยพี่
ระเบิดตาย
พี่ทำมาเข้าเอพี่
ข้ามเอได้แล้ว เหลือตัวหนึ่ง
รถเหลืองกับรถไปกลางรถเหลืองกับรถไปกลางวนมาหนึ่งวนมา
ท่อเอท่อเอเจ็บอยู่ท่อเอเจ็บอยู่ ท่อเอตัวตัวเจ็บตาย
ตาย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 
สองสอง
สองตัวโซนโซนฝั่งนู้นหมดเลย
วางได้พี่ผมวางแล้วพี่บัง
วาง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 
ไอ้เหี้ยไม่ตายไว้สัตว์
พี่บังมารถไฟกลางรถไฟกลางตัวหนึ่งพี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
เออแล้วแล้วลอง
เล่นเลยสองคนเล่นเลยคุยกันเองเลย
กลางเอตัวบน
ตายกันหน้าเอปะ
รับเงินคนที่ตัดกลางเอให้
ต้องคุณท่อนะ
โดนระเบิดพี่โดนตบมั้ง
ในระเบิด
กลางเอไม่เห็น
ไหนไกลเพียงไกลมาก
ท่อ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 
ท่อ
แค่นั้นเพียงเรื่องตัว
เฮ้ยสวย เหมือนเล่นเหมือนเดิมนะลงเอเหมือนเดิมเมื่อกี้กูไหลเอได้เล่นเหมือนเดิม
เออไปดิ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  กูดึงได้กูดึงได้กูดึงได้
ว่ามันอยู่บนท่อชาดีกว่า
เออเล่นท่อช้าก็ได้อิม
เล่นเอคุ้มสุดพี่เพราะผมวิ่งไปทางอื่นผมตายฟรีเว้ย
อืม
ยังไงก็ตายอ่ะผมตายแน่ๆ
มาฆ่าเอมาฆ่าเอมาฆ่าทางเอมาทางเอ ระวังโกดังระวังโกดังดีๆนะโอเคป่ะ
แต่เรียกไม่เห็น
คนถือปืนคนถือปืน
ดูให้อยู่พี่ผมดูให้
เอจะระเบิดกูพี่เอจะระเบิดผม
ไหวอ้วน เอปาด
มองไม่เห็นพี่มืดมืดเออ
ตาย
รถเหลืองกันเรื่อยๆรถเหลืองเรื่อยๆ
ขอบตายขอบตาย
รถเหลืองไปได้อีธาน
พี่ผมหนึ่ง
ได้เอปาได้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 มีได้มี
เนี่ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บพี่เชี่ยโคตรโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เจอ
อีไม่ค่อยเล่น โซนซ้ายสองตัวโซนซ้ายสองตัวได้เอตัวเดียว
เอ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 เจ็บมาก
ให้ผมเขาเอเดียนพี่ผมเขาเอเนียนลงท่อ
สวยอีกตัวนึง
ลงท่อ
น่าจะลงขึ้นกลาง
เราไปท่อเอเราท่อเอเราท่อเอ
เฮ้ยโบกี้ท้าย
โอ้เหลือง
ที่ท้าย
โบกี้ท้าย
ไอ้เหี้ย
ที่ท้ายบอกที่ท้ายเห็น
เมื่อกี้ท้ายนะเอเพื่อนล่าสุดครบแล้วรถไฟบีมาเทน
ผมวางได้นะพี่เอ็ม
เนี่ยอาจจะเจอบนท่อ
เอเอโคตรเจ็บอ่ะเอเจ็บพี่เชี่ย
อาจจะเจอบนท่อตัวนึง
เออเราอ่ะเราเจอบนท่อเทน ท่อหน้าเอเทนท่อหน้าเอมันมันมันยังไม่ได้คานมันนี่คานมันไม่ได้
น้องวางไม่ได้ตอนเนี้ยน้องติด สวยท่อตายตัวนี้
สวย
พี่เล่นผมเจ็บ
สองหนึ่ง
ตองไหนเอ
ผมเล่นให้ก่อนได้พี่
วันไหน
เล่นมาเป็นสองตัวคมมา
เห็นนั่งชิดได้เลยนั่งชิดขวาได้ชิดเคาน์เตอร์ขวานู่นเลยอ่ะ เออเนี่ยขวาเนี่ยเราเราเข้าใกล้เอ๊ะ
เออ
สวยเพื่อน มึงฟังกูนะเว้ยสื่อสารกันดีเว้ยไม่ต้องใจร้อนเลยจริงค่อยๆใจเย็นค่อยๆมึงสื่อสารฆ่าค่อยๆฆ่าค่อยๆฆ่ากูสู้ได้เว้ย
เอาใหม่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  เมื่อกี้เอโดนระเบิดโคตรเจ็บอ่ะเล่นมันเอตัวเดียวเว้ยตอนนี้เราบอลมันออกกองหนึ่งมาโอ้โอ้เดี๋ยวกูปาระเบิดกองหนึ่งให้ตลอดไม่ต้องห่วง
ใช่ผมเจ็บแล้ว
ถ้าเราเหลืองได้ตะโกนเรียกชื่อกูเลยกูไปให้
ห้องนี้ตัด ไม่ใช่
กองหนึ่งระเบิดกูกองหนึ่งระเบิดกู
เอเยอะเอเยอะระวังเยอะเอเยอะ
กีฬาตัวนึง
ลงเอมาลงเอมาลงเอมา เอสองตัวเพื่อน
แต่เลื่อนเลื่อนเลื่อนแต่ละกล่องหนึ่ง
เอสองตัวเอสองตัวถ้ารถกลาง
แต่เลื่อนกล่องหนึ่งเอสองตัว
กีฬาตัวนึง
ตัว เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
เอเจ็บหนึ่ง
ไหวแล้วพี่
ผมได้ยิ้มได้เลย
สวย แต่เลื่อน เข้ากลาง
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่บุกได้อยู่ถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคเลย กันดีๆเพื่อนกันดีๆ
เจอกันดีๆกันดีๆ
ยิงไม่ตายใส่หัวกระสุนแม่งเลยสัส
เฮ้ย
ออกเลยเออ
โถ่
เหี้ยเป็นเหี้ย
ไม่ทำไมถ้าใส่คนนึงก็ก็บอกเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยวแอบใส่ด้วยเดี๋ยวแอบใส่เกาะด้วยพี่เดี๋ยวแม่จะได้วิ่งถึงๆเลย
อืม
โอ้ย แม่งดีเลยกว่าของเธอว่ะ
ข้ามยาก แบบสถานการณ์ที่ไม่ข้ามข้ามยากมากเลยจริงๆเนี่ยวนก็วนยากไอ้เหี้ย
ฆ่ามาได้แต่ต้องควัน แต่ถ้าลงมาระเบิดปลายคอมโบเอได้อะตายหมดเลย
แต่เมื่อกี้เขาโบเอไม่ได้ใช่ป่ะมึงโดนยิงไงใช่ไหม
ไม่ใช่กูกูกูมาไวไปหน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้พวกมึงยังไม่ลงมาไงแต่แต่ถ้ามึงกี้ลงมามันมันมันสู้มันเล็งเป้าหากูสองตัวไงเพื่อนที่กูเรียกไงนะ
มันไม่ทันว่ะเห็นคือ
เออ
ไวสุด
ไม่แต่คือคือกูต้องข้ามเว้ยไม่งั้นกูจะไปคาตรงไอ้อ้วนไง
อืมอืมอืม
อยู่มืดบีไม่ได้ใช่ไหมอยู่ก็อยู่
อยู่ไม่ได้มันมันอยู่อะ
วันแล้วเหลือง
ไออยู่อะไออยู่อะมันอยู่ได้แต่ว่าตำแหน่งมันฟรีเว้ย
อืม
พี่ผมยิงตัวเอง
เฮ้ยอะไรได้อยู่การได้
ได้อยู่
เออสมาธิเพื่อนสมาธิสมาธิเพื่อนคุยกันสื่อสารกันเชื่อกูดิ แยกตำแหน่งขาดขาดอะ ได้อยู่
ได้เยอะแล้วสามวินอะ
เอฟซีสี่ตัว
อืมเหมือนเดิมเลย
เอส ซี สี่น่าจะลงข้อกลาง
น่าจะส่งหน้าบีด้วยกูดูทรงละ
ไม่แต่อย่าลืมถ้ามึงยิงได้หมดก็ชนะเลย เอส ซี สี่ อะ
ใช่
มันต้องวัดแล้ว
ใจกลางพี่แบงค์ตัวตัวตอนเนี้ยแต่ลองระเบิดนะพี่
รู้เรื่อง
ไอ้โฟกัสด้วยเพื่อนโฟกัสด้วย
จะพยายามไม่ฝืนถ้ากูเห็นระเบิดเยอะกูถอยลงมาเล่นรถไฟกลางนะโอเคปะกูจะพยายามไม่ฝืนนะ
อืม
ถอยไปเล่นข้างรถไฟกลางให้อ้วนให้อ้วนช่วย
เดี๋ยวระเบิดเข้ากลางลงไปตลอดนะ
ได้พี่
ลองวนกันด้วยนะ
โดนโดนท่าเยอะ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 
แน่ ระเบิดตกเอมาลูกระเบิดตกเอมาสองลูก รายการโดนระเบิดกู
เฮ้ยใจยิงพี่กลางบีปัด มาติใกล้รอดัก
เอจะลงเอจะลงอิมเอจะลง
ลองวน
เอจะลงแล้วอิม
ม้วนไปแล้ว
เอเอลงแล้วอิม
เอยิงผมแล้วพี่แบงค์
ช่วยไม่ได้
เอเจ็บมาก
เอข้ามแล้วเอข้ามแล้วพี่แบงค์เอข้ามแล้วเอข้ามแล้วตัวนึง
วนลงไปเอ
ไปนึงไปนึงกูรับพี่เอไปนึง
วนหนึ่งพี่ติดล้อหนึ่ง
ผมดูให้ไม่ได้พี่มันมี
มาติใกล้เอ็ม
ไอ้รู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 กล่องทอยกล่องทอยตัวนึง กล่องทอยตัวไหนไกลตัว
ท่อไกลเลยเพื่อน
สมองปิดหมดเลยพี่ไม่
โต๊ะปิดหมดเลยเหรอ
ใช่มองไม่เห็นใครเลย แล้วก็เล่นรันบีตัวหนึ่ง
เมื่อกี้ผมเล่นไม่ได้ด้วยพี่ทางตีใกล้รอผม
มาเล่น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 ข้ามเอเว้ย
ไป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 เอามึงฟังกูไอเอาคนมาเล่น
เออเอาคนไปเล่นนู่นจบเลยเอาคนไปเล่นนู่นเอาคนไปเล่นนู่นสองคนจบเลยเพราะว่ามันเน้นมันเน้นข้ามเอเว้ยแบบปาสมองปิดเอหมดเลย
เอออิมอิมอิมเล่นเรื่องได้ปะอิม
เหลืองได้
เออมาเล่นเรื่องดิ
แล้วก็แล้วก็ทางตีใกล้อ่ะพี่ทางตีใกล้มันเล่นอยู่บนท่อนะ
ปล่อยหน้าบีไปเลย
เออพลพลแค่วิธีมาพลพลต้องโดดเข้าไปข้างในนะไม่โดนระเบิดนะน้องโอเคป่ะ
เข้าไกลลงหนึ่งเข้าไกลลงหนึ่งเข้าไกลลงหนึ่ง
ผมเล่น
เดียวเดียว
ได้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 แค่โดนระเบิด
กลางอยู่แล้ว
ท่อกลางไปเลยนะเพื่อน
แต่กลางตัว
ยังไม่ได้เข้ามืดยังไม่ได้
กลางโดนระเบิด
ลองวนนะลองวนนะ
ท่อกลางท่อกลางเดินท่อกลางเดินท่อกลางเดิน
ม้วนอยู่ดูม้วนอยู่เข้ามืด
หน้าบีตัวนึง
พี่ดูมากล่องให้อยู่คนพี่ดูกล่องให้อยู่คน
ใส่ไกลเดินใส่ไกลเดินใส่ไกลเดิน
เอจะลงเอจะลงแล้วเอจะลงแล้ว
หน้าบีตัวหนึ่งนะ
ในมืดยังอยู่เลย
เอ็มไปมาพี่เอ็มไปมา
โอ้โหไม่ได้มองเวลา
ท่อกลางเดินท่อกลางท่อกลางมีท่อกลางมี
อีกตัวนึงพี่
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
อีกตัวนึงเจ็บเจ็บเจ็บอีกตัวนึงเจ็บเจ็บอยู่กลาง
เอาทอยยังอยู่
มาทางเอก่อน
ไอ้คิวโลโลเจ็บมากเจ็บพี่เหี้ย
ไม่เตะตัวหนึ่งไม่เตะข้างตาย
เออ
ไม่เตะตัวหนึ่งไม่เตะตัวหนึ่ง
ที่ได้ตัวนึง
ใกล้
กองทอยกองทอยกองทอยก่อน
แต่ไกลแต่ไกลกล่องทอยเพื่อน
พี่ กองทอยกองไกลครบแล้ว
เรากองทอยไปเล่น
ได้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 
กองทอยอยู่กองทอยอยู่ชื่ออะไรวะกระดอน
ใกล้หายิงพี่อยู่พี่เล่น
เฮ้ยอีกเก้าวิเราไปเอมา
แต่กล่องทอยนั่นนะโอ้ยปืนคู่
เฮ้ยมาพี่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 
สอง
เดี๋ยวไปยัดเดี๋ยวไปยีทาน
ใช้ชาแล้วอีธานิม
อีทางใส่ไกลอีทางใส่ไกล
ได้กระทำใกล้พี่
อีทานโดยัด
โอ้โหยัดแม่เอ้ย
ไม่บีกับอีธานไม่บีอีธาน
เนี่ยพี่เจอขวาเนี่ย
ไม่บีอีธานไอ้อ้วน
ถอยอีก
ตัวไอ้ไอ้ไอ้อิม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 ลงเลือดเหลืองมีตัวอิมเห็นตัวยิงปะ
อะไรนะ
อิมลงอิมอิมเลือดเหลืองอะอิมมีตัวยิงไหม
ลงไปมีตัวยิง
มีมีมีมืดอ่ะ
งั้นอิมอิมไปอิมไปลงดิดิ เอ่อไม่ใช่ไหม
เล่นเล่นช้าก็ได้อิมเล่นเลยเล่นช้าก็ได้เล่นเลยเล่นช้ารอยิงจังหวะสองอ่ะเราสมองหมดอ่ะ
คนพลพี่เก็บระเบิดไว้ปาตอนเวลารถไฟใกล้มาโอเคปะ
ได้พี่รู้เรื่อง
ท่อไม่ออกเลยท่อไม่ออกเลยท่อไม่ออก
ท่อกลางลงสองตัวท่อกลางลงสองตัวเฮ้ยวินท่อกลาง
หน้าบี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 เข้ากลางหน้าบี
เอระเบิดไล่เอลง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 แล้วคนเอลงแล้ว เอเจ็บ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 
มันลงท่อกลางสองตัวต้องให้พลไปเล่นหน้าบีแทนแล้ววินเนี่ย ต้องให้พลไหลไปยิงท่อดีสุดแล้วต้องเล่นเหมือนที่กูเล่นอ่ะ
กลับเล่นเหมือนเดิมไหม
กลับเล่นเหมือนเดิม
ถ้ากลางไม่ยืนอยู่บนท่อยิงผม
ไม่ไม่คนต้องต้องเล่นดีๆเว้ยต้องใช้ควันให้ให้ให้คุ้มให้อิมควันให้ก็ได้นะ
เข้าไกลไม่ลงเหมือนเดิม
ลงแล้วลงช้า
ท่อกลางลงท่อกลางลงท่อกลางลง
อย่าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้า
กลางตายท่อกลางตาย
ไม่ต้องจอยกองทอยกองทอยตัวนึง
ตาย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 ตัวเดียวเออ
เดี๋ยวเออ
ใจเย็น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 
มันเดินไปไหนมันเดิมมันเดิมมันเดิม
เทนต้องตัดกล่องได้ตัดด้วยเทน
เออ ที่เมื่อกี้ไม่ตัดว่ามันท่อกลางมันลงไปตัดไม่ได้
ท่อโดนท่อโดนสองตัวสองตัวสองตัวมีสองตัว
กลางท่อเลยว่ะโดนว่ะสีใกล้ สีใกล้อยู่ทางซ้าย
เหลือไล่มาลูกเหลือไล่สอง
ตีใกล้
ท่อกลางท่อกลางท่อกลางตายไอ้เดียวรถไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้ตาย
ถัดสีใกล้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 สีใกล้สีใกล้
สีใกล้หนึ่งบันไดกลางสองไปซ้ายซ้ายสามแล้วไปสามแล้ว
สองสามตัวสองสามตัว
ไม่ได้สองตัวไม่ได้ข้างแล้ว
โกดังโกดัง เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
ตรงไหนตรงไหน
โกดัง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 เจ็บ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 มากเจ็บมาก
ไอ้โยไอ้โย
เอาแม่งดิอิม
มันลงเอเยอะกูวนดันออกไปยิงแม่งเลย
ฉีกขวามันได้ยิมฉีกขวามันได้ฉีกขวามันได้จังหวะจังหวะแรกจะได้เซฟ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
เออเอาหน่อยเลยน้องลุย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 
พอใส่ลงนั้นสองสองสอง
ข้ามเอ
ใส่ลงสอง
รายการกันรายการยิงกู
ไอ้ตาย
ไอ้สอง
เอจะลงเอจะลงแล้วเอลงแล้ว
เอไม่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 เอ
ทั้งสี่ทั้งสี่ทั้งสี่
ถอยถอยถอยไม่เอ ถอยถอย
มือปีตายมือปีตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเอเอเอลงเอลงเอลงเอสวย
เดียวเดียว
พลรับดีช้าหน่อย ระวังมันเอาพลอยู่
ได้พี่รู้เรื่องผมเล่นจริงจังหวะจังหวะแรกนะ
เออ
วิ่งได้ค่อยวิ่งแต่ถ้าไม่ได้ไม่วิ่งนะ
เออ เออ
เออ
ท่อกลางบนท่อท่อกลางบนท่อท่อกลางบนท่อ
เทนลองสองคอยยิงนะเทน
ทางสีใกล้เจ็บทางสีใกล้เจ็บมากทางสีใกล้เจ็บมากทางสีใกล้เจ็บมากทางสีใกล้เจ็บพี่เฮียเลย
ผมเจ็บตัวนึง
ตาย
ตายกูได้เจ็บแล้ว
วู้
เจ็บแน่ พูดพูดทีนึง
แม่งโคตรเจ็บเลยกูยิงใครไม่ตายจริงหรือว่าเย็ดแม่
แกลูกเทพเหรอเราลูกบ้าดิ
โอเค
แม่ไม่เดือดเดือดเหรอ
เดือดเดือด
เฮียเอ้ย
เราลูกบ้าแก เราลูกบ้านะแก
ไอสัตว์แม่งเล่นแม่งเล่นไอ้เหี้ยให้น้องกูไม่ได้เล่นเลยไอ้สัตว์
ไม่เลย เจ็บแบบ
แม่งไม่ให้อิมเล่นเลยไอ้สัตว์
ผมตะโกนจนไม่รู้สึกปวดแล้ว ชา ตะโกนจนชาแล้ว
ดูวันนี้เท่านี้นะครับผมขออนุญาตลง stream เลยนะครับวันนี้ผมแค่เท่านี้มาแค่แข่งให้ดูขอทาภัยด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้
ไปแล้วครับคนดู
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เจอกันนะครับ ไปละ ขอลง stream ยาว เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
แบงค์เขาจะเอาพี่สัมภาษณ์
บ๊ายบาย
เออเออเออ
บ๊ายบายครับ
พี่สัมภาษณ์เขาจะเอาพี่สัมภาษณ์อ่ะ